สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนจ๋า <laughs> พบกับยี่อีกแล้วเนาะโอ้ยไม่ต้องเห็นหน้าเมื่อวานเห็นไปแล้ววันนี้ไม่ต้องเห็นเนาะขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามยี่เนาะยี่ก็สติดตามกับเปิดสุขุสุขคนจ้า เนาะโอ้ยขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่หักสุขุสุขคนกันเนาะแอบเปิดมาก็เจอแต่ปลาทู ทอดใหม่ๆเนาะ <laughs> ยี่ทอดเองเพื่อนจ้าข้าแต่เว้าน้ำมูหันไปอีกทีเนาะปลาทูยี่ไหม ปลาทูว่าช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยฉันไหม้แล้วพะนะโอ้ย ปากอ้าปากงับๆอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> อ้าปากงับๆเพื่อนว่า ทอดเองไม่เองเพื่อนแกงเห็ดเผาะ <laughs> เห็ดเผาะเหรอจ๊ะยี่ใช่ค่ะเห็ดเผาะกับเห็ดขมหรือเห็ดอะไรไม่รู้นะเพื่อนๆยี่จะบอกว่ายี่อยู่กรุงเทพมาเกือบ20ปีนะยี่ไม่เคยได้กินเห็ดเผาะ <laughs> จริงนะนี่เป็นครั้งแรกที่ได้กินเห็ดเผาะนั้นเพื่อนนี่ดีใจมากเลยอะใช้คนละครึ่ง <laughs> ที่คุณเห็นนี่คือ60บาทนะเพื่อนๆนี่ใช้คนละครึ่งเหลือ30ใส่ผักติ้วเนาะนี่ผักติ้วมันคืออย่างนี้ผักติ้วผักติ้วมันก็จะเป็นแบบส้มๆน่ะมันจะเปรี้ยวๆนิดนึงนะเพื่อนผักติ้วอ่ะ โอ้ยจากสิอธิบายอะไรยี่ไม่รู้คนกรุงเทพอื่นอย่างเนาะใส่ไข่มดแดงอุ้ยแซ่บเลย <laughs> น้ำลายแตกอยากกิน นี่เห็ดเผาะ อร่อยมากเลยในรอบ20ปีที่ได้กินเพื่อนจะโอ้ยเห็ดนี้ที่รอคอยถ้าเห็ดปวกนี่จะดีใจยิ่งกว่านี้อีกอยู่เนาะ <laughs> ดีใจ สมคำล่ำลือเนาะอยากกิน <laughs> มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอยี่ สำหรับคนอื่นอาจจะไม่นะ สำหรับยี่อร่อยมาก <laughs> มันเป็นของหายาก <laughs> ในรอบ20ปีนะเพื่อน <laughs> แล้วกินปลาทูกัน ทอดเองไม่เองกินเอง โอ้ยกินกินเข้าไปเพื่อนจ้ะนี่อย่ากินง่ายอยู่ง่ายนะเลี้ยงง่ายเนาะแต่กินจุแค่นั้นแหละ <laughs> นี่กินจุนะเห็นตัวเล็กๆนะ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยฟื้นคืนชีพเพื่อนๆ <laughs> ไม่ค่อยฟื้นคืนชีพเพื่อนว่ะ นี่ไม่ค่อยสบาย หายใจไม่ออกเนาะ <laughs> เมื่อคืนนี่เกือบตายเพื่อนๆเอ้ย เปิดแอร์ก็หนาวปิดก็ร้อนเนาะไว้สงสัยจะเป็นไวทองเนาะ <laughs> ไวทองเพื่อนว่ะ ไหนจ้าไข่มดแดงอยู่ใส่อันนี้นี่เอา ไหนจ้าไข่มดแดงมีอยู่ซ้ำนี่แหละจ้ะเนาะ <laughs> โอ้ยหก <laughs> แซ่บหลายหกกับหกเนาะ ไข่มดแดง แกงเห็ดใส่ผักติ้วเพิ่นว่า กับปลาทูทอดที่กินได้นะ น้ำมันก็จะกินกันเนาะมันแซ่บ <laughs> กินแล้วชื่นใจอ่ะ ถ้ายี่ไม่สบายให้ยี่กินข้าวต้มกินโจ๊กนะยี่ไปไม่เป็นดอกเลยเพื่อนๆถ้ากินอย่างเนี้ยโอเค นี่ไงเห็ดขมเนาะ เห็ดขมนะเห็ดยูคานะแม่นะจากใส่เห็ดหยังมายี่กินเบิดละ <laughs> ลื่นปืดลื่นปืดเพื่อน <laughs> อร่อย เข้าคอเลย ลื่นปืดลื่นปืดแซ่บหลาย เอาเห็ดเผาะมากินจังหน่อยนะ ใส่ผักติ้วบ่แม่นค่ะผักติ้วแซ่บปานยังนี่เนาะ กินให้เบิดให้เหลือจ้ะเนาะ เห็นหน้าบ้างไม่เห็นหน้าบ้างเลยเพื่อนๆไม่ใช่เรายี่ไม่ได้อาบน้ำเนาะ <laughs> กินข้าวก่อนจะไปอาบน้ำเนาะ ตื่นมาก็ล้างหน้าแปรงฟันนะเพื่อน มาทอดปลาทูเลยแหละ แกงยี่ซื้อมาตั้งแต่ เมื่อวาน ไม่ได้กินกันเนาะแช่ไว้ในช่องฟิต <laughs> แข็งหมดทุกอย่างตู้เย็นอยู่นี่น่ะแช่อะไรก็แข็งหมดอย่างนั้นเพื่อน <laughs> อย่าได้ไปแช่อะไรนะแข็งเบิด ทอดปลาทูกรอบมากเลย กินได้กระทั่งหางเลย มันเตกในปากมันยังเปาะเปาะ ก็ เพื่อนๆเดี๋ยวนี้ถ้ายี่ตอบกลับช้ายี่ขออภัยเดินเพื่อน ช่วงนี้ยี่ไม่ค่อยสบาย ช่วงนี้นะแต่คลิปจะได้ออกอากาศวันไหนยี่ไม่รู้เนาะ จะได้ออกตอนไหนยี่ไม่รู้ช่วงนั้นยี่อาจจะสบายดีแล้วเนาะ <laughs> เป็นโรคของผู้หญิงอยู่เนาะ <laughs> ปวดหัวเวียนหัวเบิดแหละปวดแขนปวดขาปวดไปหมดทั้งตัวเพื่อน แต่ก่อนยี่ไม่เป็นหนักขนาดนี้นะ แค่เวียนหัวแล้วก็ปวดหัวเนาะ ปวดหลังตอนนี้ปวดทั้งตัว <laughs> มันตัวจะแตก พออายุเยอะแล้วบ่มีหยังดีจักอย่างเพื่อนๆอีหลีอีหลี ขนาดยังไม่40นั่นนี่ยังบ่50ด้วยนี่ ปวดเหมือนขาจะแตกเลยอะ <laughs> ให้กินข้าวเสร็จจะกินยาคลายกล้ามเนื้อแหละ ไม่ไหว ดีนะ เป็นวันหยุดหน่อยเนาะ <laughs> เป็นวันหยุด ค่อยไคแน่เพื่อนจ้ะ ก็ยังชั่ว โอ้ย ต้นนี้คือบ่มีไข่ ที่ทอดกินก่อนหน้านี้ทำไมมันมีไข่ล่ะ คราวนี้บ่มีไข่เนาะ <coughs> สบตาไม่ปิ้งปิ้งบ่ ปิ้งปิ้งทุกตัวเลยเนาะ <laughs> ได้ยินเสียงน้องหมาไหมเพื่อน น้องหมาคนข้างบ้านเนี่ยเนาะ โอ้ ไม่คนข้างบ้านหรอก คนข้างชุมชน นี่เลือกห้องฝั่งนี้เนาะเพื่อนๆ นี่คิดว่ามันเงียบสงบไง นี่ก็เลยเลือกฝั่งนี้เนาะ ถ้าติดอีกฝั่งหนึ่งมันจะติดฝั่งทางด่วนเนาะ รถมันจะวิ่ง มันจะนู่นนี่นั่นไง นี่รำคาญ นี่ก็เลยต้องเอาฝั่งนี้นะ <laughs> แต่ก็ติดชุมชนนะ ก็ยังดีเพื่อน อยู่แบบบ้านเรานี่แหละ <laughs> เขากำนันผู้ใหญ่บ้านประกาศอะไรยี่ได้ยินหมดเลยเพื่อน <laughs> วัคซีนเนี่ย ผู้สูงอายุอย่างเงี้ยให้ไปสนงตรงนี้ ลงทะเบียนมาฉีดนู่นนี่ยี่ได้ยินหมดนะ <laughs> งานวัดอะไรหลวงพ่อประกาศอะไรยี่ก็ได้ยินหมด <laughs> แต่ว่ากระโดดไปหาไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนมันมีกำแพงกั้นเนาะ ก็ไปบ่ได้หรอกจ้ะเนาะ กินน้ำปานว่าสมุนไพรทั้งนั้นเลยเพื่อน <laughs> ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ผักอี อันแมงลักเนี่ยเนาะ ผักอีตู่ <laughs> ปลาทูก็ไหม้ข้างหนึ่งไม่ไหม้ข้างหนึ่งเพื่อน <laughs> ลูกตาอยู่ครบก็โอเคแล้วแหละ <laughs> ให้กินตอนนี้แล้วกินอีกทีก็นู่นแหละ ตอนสายบ่ายๆนู่นนะ โอ้ย เผ็ดขนาดนั้นเลย ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเพื่อน <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตนเนี่ยเนาะ เหงื่อแตกนี่แหละดีแล้ว ยี่จะได้ไม่เป็นไข้เนาะ <laughs> มากินเห็ดเผาะอีกสักตอนนะ <laughs> อีกสักตอนนึงนะ <laughs> ดังเปาะในปากเลย เพราะล้างเห็ดไม่ค่อยสะอาดเนาะถ้าเป็นยี่ล้างนะยี่จะขัดทุกเม็ดเลยอะเห็ดเนี่ย ซื้อเขามาคือเนาะเพื่อนๆ เขาไม่ได้แช่น้ำไม่ได้ขัดให้เราอะเนาะเป็นยี่จะขัดทุกอันเลย เพราะมันรู้ว่ารีบรู้มันมาจากดินเนาะมันเป็นขี้ดินน่ะ ไปขุดเอาในดินไปขูดเอานะ ขูดเอาในดินเอาช้อนแกรบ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 ตอนที่เป็นเด็กอะ <laughs> เอาช้อนไปขุดเอาในดินนะ ไปขูดอย่างงี้นะกรึบกรึบกรึบมันจะเป็นเม็ดเม็ดออกมาเนาะ เก็บเอาแทบไม่ทัน อร่อยอ่ะ เยอะมาพี่ไหม <laughs> เจ้าของช่องบอกว่าเยอะมาพี่ไหม โอ้ยกินให้มันซวงซะสู <coughs> เสียงยิ่งขึ้นจมูกเพื่อนจ๋าขออภัยนะ <laughs> ไม่มันเจตนาเนาะก็มันเปื่อยอะเนาะคนมันป่วยอะนะ กินไข่มดแดงก่อน <laughs> กินแบบถนอมมากเลยนะเพื่อนๆมันไม่ค่อยได้กินนะ <laughs> หมดข้าวแล้ว <laughs> หมดข้าวแล้วจังเนาะโอ้โหน้ำตาไหลเบิดเหงื่อแตกเหงื่อแตน ข้าวก็ร้อน แกงก็ร้อน แกงก็เผ็ดเนี่ยเนาะ <laughs> ได้เหงื่อกันไปว่ากันไปนะเพื่อนจ้าเพื่อนสำหรับวันนี้ขอจบคลิปการกินแกงเห็ดเผาะกับปลาทูทอดซ้ำนี้เด้อจ้าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามที่ติดตามยี่เนาะเดี๋ยวยี่ก็สิติดตามกับเบิร์ดสุขุสุขคนจ้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายยังพ้อกับยี่ในคลิปต่อไปฮักๆจุ๊บๆจ้า